สวัสดีครับวันนี้ครับต้นจะพามาชมรถคันนี้เลยคันนี้นะครับเป็นเจ้า Wildtrak นะครับผมเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับ คันนี้มาในเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับผม 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรในเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผม ในรุ่น Wildtrak นะครับผมจะมีอีก 2 รุ่นก็คือตัว Bi-Turbo นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ กับตัว Bi-Turbo ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะครับผมคันนี้แต่งเท่ๆแบบนี้นะครับผมสีขาวมุกนะครับจะเพิ่ม 10,000 บาทนะครับผมกับสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะครับที่เพิ่มนะครับผมคันนี้แต่งเท่ๆอะไรบ้างเดี๋ยวต้นพาดูนะครับผมมา เริ่มที่กันชนหน้าเลยนะครับผมคันนี้เป็นกันชนหน้าใหม่นะครับเป็นกันชนหน้าของ HAMER นะครับผมรุ่น King Series นะเป็นกันชนใหญ่ๆแบบนี้เลยเต็มๆนะครับผมดูเท่ๆเลยพร้อมกับไฟ double light นะครับผมมาในชุดครับไฟเลี้ยวไฟหรี่แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผมมาครบเลยพร้อมกับตัวห่วงลากนะครับผมนะครับห่วงลากจูงที่เขาเสริมเข้ามาในการชุดกันชนนะครับชุดนี้เนี่ยสามารถลากจูงได้ถึง 3.5 ตันเลยทีเดียวนะครับผมและคันนี้เสริมกันแคร้งเข้ามาด้วยนะครับด้านล่างนะครับผมนะครับผมเป็นกันแคร้งของ HAMER เช่นกันครับผมเป็นสีแดงแบบนี้เลยกันพวกหินดีดอะไรต่างๆเวลาเราไปลุยอุปสรรคต่างๆนะครับผมนะครับหินดีดเข้าห้องเครื่องตัวนี้จะเป็นตัวกันนะครับ มา ตัวนี้นะครับผมนอกจากติดกันชนแล้วใส่ครอบไฟใส่กระจังหน้าทรง Raptor V6 มาด้วยนะครับผมฟอนต์ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตัดสีขาวนะครับขอบสีขาวแล้วก็มีไฟให้3ดวงด้วยนะครับผม ด้านบนนะครับสกู๊ปนะครับใส่สกู๊ปทรงฟิตใหญ่ๆแบบนี้เลยเต็มฝากระโปรงนะครับผมเป็นรูปม้าสีแดงนะครับตัดด้วยขอบสีดำพร้อมกับครีบสีดำด้านอย่างนี้เลยนะครับผม สวยเท่มากเลยนะฮะ โอเคดูด้านข้างต่อครับด้านข้างนะครับผมใส่ซุ้มคิ้วล้อมานะครับขนาด6นิ้วปักหมุดสีเงินมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแม็กและยางชุดใหม่มานะครับผมคันนี้นะครับเปลี่ยนแม็กขนาด20นิ้วมานะครับผมเป็นของ MX Lenso นะครับผมนะครับแม็ก20นะครับผม offset -44 ประมาณ1ฝ่ามือพอดีนะครับผมมันลึกออกมานะครับลึกเข้าไปประมาณ24 มิลนะครับผมนะครับลบ24นะฮะตัวนี้เนี่ยตัดด้วยขอบสีเงินแล้วก็ปักหมุดสีเงินอย่างนี้เลยเท่ๆเลยนะครับผมส่วนยางเป็นยางโอตานินะครับเป็นยาง AT All Terrain นะครับผมลุยได้ทุกสภาพถนนนะครับซีรีส์ยาง33 คูณ 12.5 R20 นะครับคันนี้ยกความสูงขึ้นจากปกติอีก2นิ้วนะฮะก็ใส่ปีกนกปรับองศามาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงนะครับของ Profender ทั้งคู่เลยนะครับเพื่อให้สมรรถนะของรถมันดีขึ้นนะครับผมเวลาขับขี่นะครับสมรรถนะจะดีขึ้นแล้วก็ลดอาการกินหน้ายางด้วยนะครับผมอันนี้นะถ้าเกิดยกสูงเปลี่ยนแม็ก20 ก็แนะนำให้เปลี่ยนชุดนี้ด้วยนะครับผมนี่ครับสัญลักษณ์เทอร์โบนะครับกระจกมองข้างมีไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ ใส่เบ้ารองมือจับกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้ด้านล่างเนี่ย ใส่ชุดเรียกว่าบันไดข้างของ HAMER มานะครับผมรุ่น Shadow นะครับรุ่นนี้จะมีไฟด้วยนะครับผมเวลาเปิดเนี่ยจะมีไฟ LED ด้วยส่องพื้นครับผมเวลาจอดรถในที่มืดก็คือเพิ่มความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ในตัว Wildtrak เนี่ยจะมีไฟตรงนี้ด้วยนะตรงข้างบนด้วยนะครับผมตัวนี้มีตัวกันลื่นให้เรียบร้อยแล้วครบแล้วแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผมถัดมาด้านบนครับนี่ครับผมติดสติ๊กเกอร์นะครับผมนี่ครับ Mighty on the road นะครับผมเป็นรูปเจ้ากระทิงครับผมสีแดงเท่ๆนี้เลย อันนี้บอกเลยนะลูกค้าเนี่ยไปหาแบบมาเองนะครับ และให้เราทำให้นะครับผม อันนี้เป็นลายของลูกค้าเลยคันแรกเลยที่ติดอย่างนี้นะครับผมนะฮะด้านบนนะครับติดเขาเรียกว่า rack หลังคานะครับผม solar roof นะครับ solar roof จุดเด่นก็คือมีไฟ LED ทั้งข้างๆนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าเป็นชุดเลยเป็นแผงเลยนะครับผมมี 20 กว่าดวงครับผมนะฮะก็คือสายออฟโรดสายที่ว่า camping เนี่ยต้องการจะเก็บของพื้นที่สำหรับเพิ่มขึ้นด้านหลังคาเนี่ยใส่ได้เลยนะครับผมและแข็งแรงมากๆเลยนะครับรับน้ำหนักได้เป็น100กิโลเลยทีเดียวนะฮะเปิดไฟได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ roll bar เนี่ยเขาจะเป็น roll bar แบบสปอร์ตนะครับผมเป็นของ Wildtrak นะครับมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมส่วนฝาท้ายนะผมใส่กรอบเขาเรียกว่ากาบฝาท้ายมาเรียบร้อยแล้วกันกระแทกนะผมพร้อนนะครับตัดขอบด้วยสีขาวเว้าโลโก้ตรงกลางเพื่อติดกล้องมองหลังนะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะกันชนท้ายลูกค้าสั่งเปลี่ยนมาเลยครับเป็น Nova Series ของ HAMER เช่นกันนะครับผมมีไฟถอยหลังนะเป็น LED นะสว่างมากเลยนะผมแบบว่าสว่างเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับผมใช้คู่กับกล้องมองหลังนะครับแล้วก็จะมีห่วงโอเมก้าสีแดงอย่างนี้ให้เลยนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากติดพวกปากนกแก้วพวกตัวลากจูงเนี่ยมาติดตรงนี้ได้เลยนะครับเขาทำช่องรอไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะครับยกมือเดียวได้สบายๆนะสำหรับรุ่นที่มีเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น Wildtrak รุ่นสปอร์ตแล้วก็รุ่น Raptor ที่มีฝาท้ายผ่อนแรงแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีปลั๊กมาให้นะครับผมนะครับสำหรับพวกสาย camping นะครับผมนี่ครับ230 โวลต์ 40 วัตต์นะครับผมนี่ครับเป็นหัวปลั๊กอย่างนี้นะครับผมไว้ชาร์จนะครับตอนยามฉุกเฉินนะครับผมหรือตอนใช้งานจริงๆนะครับใช้ได้นะครับผม ส่วนนี้ครับผมด้านในนะครับด้านในเนี่ยเบาะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะครับมาดูเบาะหนังกันสวยๆเลยเบาะหนังดำเดินตะเข็บส้มคู่อย่างนี้เลยนะครับผมเป็นด้ายคู่นะครับแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมนะครับผมเดินหน้าถอยหลังครับขึ้นลงเอนหลังแล้วก็ตัวดุลหลังมาครบเลยนะครับแปดทิศทางคู่หน้าเลยนะครับส่วนพวงมาลัยก็หุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับพวงมาลัยหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วจับกระชับมือนะครับนี่ครับมีสัญลักษณ์แอร์แบ็กครับแอร์แบ็กมีทั้งหมด6จุดนะครับผมมีคู่หน้ามีที่เบาะแล้วก็มีม่านหน้าต่างทั้ง4บานเลยนะฮะนี่เห็นไหมมีไฟ ambient light ด้วยนะเห็นไหมซ้ายมือสวยๆเลยครับข้างในดูสวยสวยงามหรูหราเลยนะฮะที่พวงมาลัยเนี่ยมี multifunction นะครับนี่เห็นไหมมีเขาเรียกว่า cruise control นะครับตั้งความเร็วรถได้มี limit จำกัดความเร็วรถได้นะฮะรับสายวางสายโทรศัพท์ได้หมดเลยนะฮะส่วนตรงนี้ครับผม ที่หน้าจอนะครับผมหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ Sync 4A นะครับอันนี้ครับผมสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับ Air Auto แยกซ้ายขวา มีแท่นชาร์จ wireless ให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์อัตโนมัติ 6 speed เล่นโหมด manual ได้ด้วยนะบวกลบเองได้ด้วย แล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้านะครับในตัวนี้เบรกมือไฟฟ้านะใช้งานสะดวกนะครับไม่ประหยัดพื้นที่นะฮะแล้วก็ตัวนี้โหมดการขับขี่มี 4 โหมดนะครับผมถ้าถนนลื่นแล้วกดเป็นโหมดถนนลื่นได้เลย push start ไฟหน้าออโต้นะครับมาครบหมดแล้วนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับผมชอบใจนะครับผมอยากแต่งรถหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับผมก็ทักมาได้ที่เพจ Ford Pro D by ป๋าต้นนะครับต้นอยู่ที่ Ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับเบอร์โทร 0618286699 นะครับผมเดี๋ยวต้นทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับผมว่าวันนี้นะครับผมถ้าเกิดชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ เหนื่อย
อันนี้เท่าไหร่นะ1069ป่ะ
1069ใช่ป่ะ16964
1064
สี 10,000
ขายแบบพี่บอลดีกว่า ขายไป1.5 ล้าน เหมือนที่พี่ขายไง นี่ไง เอเวอเรสต์เท่าไหร่นะ <laughs> ลูกค้าซื้อด้วยไอ้เหี้ย
งงมาก
ได้ครับ
ตัวสปอร์ตมัน1.4 ล้านเท่าไหร่นะ ไอเอเวอเรสต์อะ
484
ที่ขายไป1.599 ล้าน